เชส ฟาเบกาสอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งเสียงที่สนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าว่าจะสามารถขับเคลื่อนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลให้ก้าวหน้าจนทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับมาได้ในอนาคต สิ่งหนึ่งที่ผมกล้ายืนยันคืออาร์เตต้าเป็นคนที่รักการเล่นฟุตบอลมากถึงมากที่สุด เขารู้ดีว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ และจะต้องทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่ออนาคตของทีมด้วย ไม่เชื่อก็ลองไปสุ่มถามนักเตะอาร์เซนอลชุดปัจจุบันดูสักคน ใครก็รู้สึกได้ว่ารู้สึกอย่างไรกับอาร์เตต้าพวกเขาจะตอบเหมือนกันหมดนั่นแหละว่านี่คือช่วงเวลาที่สนุกสุดๆทั้งการฝึกซ้อมและแข่งขันจริง อาร์เตต้าโชคดีมากที่ได้เริ่มฝึกฝน กับยอดโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผมจำไม่ได้แล้วว่าพวกเขาอยู่เคียงข้างกันมานานกี่ปี แต่ถือเป็นการออกสตาร์ทอาชีพที่น่าอิจฉามากสำหรับกุนซือฝึกหัดทั้งโลก สาบานเลยว่าถ้าผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเป๊ปผมจะถามทุกอย่างที่อยากรู้จะแอบดูทุกการกระทำแล้วจดใส่สมุดเพื่อนำมาศึกษาเพิ่มเติมเพราะเขาคือปรมาจารย์ผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดของวงการฟุตบอลในยุคปัจจุบัน หลายคนอาจลืมไปแล้วว่างานผู้จัดการทีมฟุตบอลเป็นอะไรที่ยากมาก ฉะนั้นเมื่ออาร์เตต้ากล้าเข้ามารับเผือกร้อนเพื่อช่วยอาร์เซนอลให้ทวงคืนความยิ่งใหญ่ ผมยังเชื่อมั่นว่าเขาจะผลักดันทีมเราไปสู่อนาคตที่สวยงามได้อย่างแน่นอน โอลิมปิกมาเซยืนยันปิดดีลคว้าตัวมาริโอเกดูซี่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีจากอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้พร้อมออปชั่นซื้อขาด สิบ ล้านปอนด์ เกดูซี่ใช้เวลาตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้สัญญายืมตัวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินหลังจากที่เขามีปัญหาแตกหักกับอาร์เตต้า ทางนี้เจ้าตัวได้โพสต์บอกลาแฟนบอลไอ้ปืนใหญ่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยระบุว่า ผมจะไม่มีวันลืมเอมิเรตส์สเตเดียมเหล่าแฟนบอลกรุงลอนดอนผมจะไม่ลืมทุกอย่างที่ได้ประสบการณ์จากที่นี่ ผมจะไม่ลืมว่าจุดหนึ่งเพียงจุดเดียวของผมคือปกป้องเกียรติยศของอาร์เซนอล ขอบคุณแฟนบอลที่เชื่อมั่นในตัวผมระหว่างที่เล่นให้กับสโมสรมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและเลวร้ายผมขออวยพรให้สโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จเพื่อแฟนบอลที่คู่ควรมากกว่านี้ ลาก่อนอาร์เซนอลผมจะไม่มีวันลืมพวกคุณและจะเป็นกันเนอร์ตลอดไป ก่อนหน้านี้เกนดูซี่ย้ายจากลอริยงมาซบตักไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ด ล้านปอนด์ภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่และกลายเป็นตัวหลักให้กับเดอะกันเนอร์ในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า และ สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เอเย่นส่วนตัวของพรโอนูอาซูกองหน้าตัวเก่งของทีมเก๊งในลีกเบลเยียมออกมายืนยันว่านักเตะของพวกเขาเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กและมีความใฝ่ฝันที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมสักครั้งในชีวิต กองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงในการลงเล่นให้กับต้นสังกัดโดยยิงไปทั้งหมด สามสิบห้า เม็ดทำไปอีก ห้า แอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวแทนของโอนูอาซูได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไนจีเรียถึงอนาคตของนักเตะรายนี้ว่า เขามีความตั้งใจอยากย้ายไปเล่นให้กับอาร์เซนอล แต่ก็ยอมรับว่ายังไม่มีข้อเสนอใดๆเข้ามาอย่างเป็นทางการ มันคงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมถ้าอาร์เซนอลต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทีม ในฐานะที่เขาเป็นแฟนบอลอย่างเหนียวแน่นมาตั้งแต่เด็ก แต่มันไม่ใช่ประเด็นในเวลานี้ ยังไม่มีการติดต่อใดๆ เราได้แต่เห็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์และอินเทอร์เน็ตเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายมองว่าโอนูอาซูจะเป็นตัวเลือกที่ของอาร์เซนอลในแดนหน้า แต่ดูเหมือนเจ้าตัวมีสิทธิ์จะย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮม คู่แข่งจากลอนดอนด้วยค่าตัวประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้มากกว่า อาร์เซนอลเตรียมปล่อยตัวอเล็กซ์ลูนาซันในด่านสำรองไปให้กับทีมตุรกีแบบถาวร หลังไม่สามารถแจ้งเกิดกับทีมได้ ลูนาซันย้ายจากดีชงมาอยู่กับปืนใหญ่ในซัมเมอร์ที่แล้ว เพื่อเป็นมือสองคนใหม่แทนที่เอมิเลียโน มาร์ติเนสที่ย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่า แต่ทว่าไม่สามารถทำผลงานได้อย่างตามที่คาดหวังไว้ มีรายงานจากสื่อในตุรกีเผยว่าอเล็กซ์ลูนาซันใกล้จะย้ายไปอยู่กับอันสเปปอร์ทีมน้องใหม่ในลีกลาลิก้าของสเปน หลังจากทั้งสองฝ่ายบรรลุปิดดีลลุล่วงแล้วและอาจจะเป็นการซื้อขายแบบถาวร ช่วงที่ผ่านมาอาร์เซนอลวางแผนหาผู้รักษาประตูคนใหม่เอาไว้อยู่แล้ว และให้ความสนใจหลายคนไม่ว่าจะเป็น อารอน แรมเดล อาเรโอนาน่า และแซมจอห์นสตัน สามทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจโรมันยาเรมชุก กองหน้าทีมชาติยูเครนที่เก๊งตั้งราคาเอาไว้เบาๆแค่ สิบห้า ล้านยูโร มีรายงานข่าวว่ายาเรมชุกได้รับความสนใจจากอาร์เซนอล เวสต์แฮม และวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ สามทีมในพรีเมียร์ลีกที่ประทับใจผลงานของศูนย์หน้ายูเครนจากศึกยูโร สองพันยี่สิบ ยาเรมชุกคือหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีกับยูเครนที่ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย ก่อนแพ้อังกฤษตกรอบในยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยเหตุนี้จึงได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีก สื่อเบลเยียมรายงานว่ามิเชล รูวากี ผู้อำนวยการกีฬาของเกนต้นสังกัดของยาเรมชุกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบ ว่า สโมสรคาดหวังว่าจะได้ค่าตัวของศูนย์หน้ายูเครนไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านยูโร หากมีทีมใดให้ความสนใจและยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ลูคัส โพดอลสกี้ อดีตหัวหอกดาวดังอาร์เซนอลยังไม่ retire ง่ายๆ ล่าสุดตอบตกลงย้ายซบลีกโปแลนด์ในดวงใจอย่างกอนิกซาบเซ่ กองหน้าอดีตทีมชาติเยอรมันบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมกอนิกซาบเช่สโมสรดังในลีกสูงสุดโปแลนด์ด้วยสัญญาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสอง ตามรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน ถือเป็นการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวสำหรับโพดอลสกี้หลังจากตัวหมดสัญญากับอันตยาสปอร์สโมสรในลีกตุรกี โดยก่อนหน้านี้โพดอลสกี้เคยเล่นให้กับไบเยิร์นมิวนิกและอาร์เซนอล และได้รับข้อเสนอจากเกเรตาโล ฟอร์ตาเลซารวมถึงหลายสโมสรจากตุรกีและกาตาร์แต่เจ้าตัวปฏิเสธทั้งหมดเพราะต้องการไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิด ทั้งนี้โพดอลสกี้มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นชาวโปแลนด์แท้ๆ โดยย้ายมาใช้ชีวิตในประเทศเยอรมันตั้งแต่สองขวบจนได้รับสัญชาติเยอรมันทำให้เจ้าตัวสามารถรับใช้ทีมชาติอินเซเล็กมาตั้งแต่ชุดเล็กและเป็นหนึ่งในขุนพลชุดคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสิบสี่ นอกจากนี้กอนิกซาบเซ่ถือเป็นสโมสรในลีกโปแลนด์ที่โพดอลสกี้ติดตามเชียร์โดยที่ตั้งอยู่ในเมืองหลวงห่างจากกลีเวเซ่บ้านเกิดของโพดี้ราวๆสิบกิโลเมตร ห้าแข้งเดนมาร์กที่อาจทำอังกฤษฝันสลาย ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ดำเนินถึงรอบตัดเชือกเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งอังกฤษทีมขวัญใจมหาชนผ่านเข้าถึงรอบนี้ด้วย โดยจะโคจรมาพบกับเดนมาร์กในคืนวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ แน่นอนว่าเจอกันครั้งนี้อังกฤษถูกยกให้เป็นต่อค่อนข้างเยอะ หลังจากพวกเขาเต็มไปด้วยแข้งสตาร์มากมาย แถมยังถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งในการครองเจ้ายุโรปหนนี้ อย่างไรก็ตามขุนพลทเลออนก็ยังไม่ประมาท เนื่องจากโคนมชุดนี้เต็มไปด้วยแข้งฝีเท้าดีกรีไม่ธรรมดา โดยเฉพาะผู้เล่นหลายคนที่โลดแล่นอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีก นี่คือ ห้า แข้งที่อาจทำลายงานปาร์ตี้ในอังกฤษให้จบลงก่อนไปถึงรอบชิงชนะเลิศ แคสเปอร์ ชไมเคิล ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของปีเตอร์ ชไมเคิล คือหัวใจสำคัญในเกมรับของเดนมาร์กมาเกือบครบทศวรรษแล้ว และในศึกยูโรหนนี้เจ้าตัว โชว์ฟอร์มสุดหนึบ เซฟลูกสำคัญได้หลายครั้ง ในด่านจากเลสเตอร์กำลังมีโอกาสเดินตามรอยเท้าพ่อได้ใกล้เคียงมากที่สุดในการพาทีมครองเจ้ายุโรป นับตั้งแต่ที่เดนมาร์กเคยทำได้เมื่อปี เก้าสิบสอง และแม้อังกฤษชุดนี้จะเต็มไปด้วยแนวรุกสุดอันตราย แต่เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายที่พวกเขาเหล่านั้นจะยิงผ่านมือดาวเตะวัย สามสิบสี่ ไปได้ง่ายๆแน่นอน อันเดียส คริสเตนเซน เซนเตอร์จากเชลซีเป็นหนึ่งในแกนหลักในแนวรับของเดนมาร์กชุดนี้ โดยได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครบทั้ง ห้า เกมที่ผ่านมา และไม่ได้อยู่ในสนามเพียง เก้า นาทีเท่านั้น หลังโดนเปลี่ยนออกในเกมพบกับเช็ก ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง สามารถคว้า Man of the Match ในเกมถล่มรัสเซีย สี่หนึ่ง โดยเกมดังกล่าวเจ้าตัวทำได้หนึ่งประตูจากการยิงไกลสุดสวย นอกจากนี้ยังมีสถิติการเข้าสกัด และชนะการดวลลูกอากาศมากที่สุดในทีมอีกด้วย คริสเตนเซนจะยืนประจำการเป็นหนึ่งในสามเซนเตอร์ฝั่งขวาของเดนมาร์ก และเกมพบอังกฤษจะทำให้เขาได้ดวลกับราฮีมสเตอร์ลิงโดยตรง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการหยุดอีกหนึ่งอาวุธหลักของอังกฤษ ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์ก มิดฟิลด์จอมบู๊จากสเปอร์ กลายเป็นหัวใจในแดนกลางของเดนมาร์กชุดนี้แบบปฏิเสธไม่ได้ หลังมีส่วนสำคัญทั้งเกมรับและเกมรุก โดยลงเล่นครบทุกนาทีในยูโรหนนี้ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ตัดเกมได้ดี ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ยังมีส่วนร่วมกับแนวรุก ด้วยการทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์เท่ากับลุคชอแบ็กซ้ายอังกฤษ โดยเป็นรองเพียงแค่สตีเวนซูเบอร์ที่ทำได้มากกว่าที่ สี่ ครั้ง แน่นอนว่าตำแหน่งของฮอยเบิร์กนั้น จะเป็นการดวลกับสองมิดฟิลด์คู่ฟอร์มแรงของอังกฤษ ทั้งดิแคนไรท์และคาวิฟิลิป ซึ่งเป็นอีกจุดตัดสินสำคัญในเกมนัดนี้ มิเกล ดามสการ์ด เจ้าหนูวัย ยี่สิบเอ็ด ปี แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวในยูโรหนนี้ หลังได้รับโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง หลังจากทีมต้องเสียคริสเตียน อีริเซนไปตั้งแต่นัดแรก ดาวเตะจากซามโดเรียเป็นปีกที่มีความเร็วและคล่องตัวสูงมาก ซึ่งอาจสร้างความปวดหัวกับแนวรับอังกฤษได้ไม่มากก็น้อย โดยลงเล่นไปแล้ว สี่ นัด ทำเป็น หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ แคสเปอร์ ดอเบิร์ก กองหน้าดาวรุ่งจากนีซรับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่ถล่มเวลส์ สี่ศูนย์ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย หลังจากยูซุฟโพเซนกองหน้าตัวหลักมีอาการบาดเจ็บ ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ระเบิดฟอร์มทันตาเห็นด้วยการเหมาคนเดียว สอง ลูกในเกมดังกล่าว และยังเป็นคนทำประตูชัยให้ทีมเอาชนะเช็ก สองหนึ่ง ในรอบ แปด ทีมได้อีกด้วย และเจ้าตัวอาจจะกลายเป็นหมัดเด็ดที่ส่งอังกฤษตกรอบก็เป็นได้